นี่ผมเองเป็นน้องป่องปลาเนาะเบอร์สกูสุคนวันนี้มาพบกับข้าพเจ้าเนาะบาตเตอร์คนเจ้าซูวันนี้เขาได้เมนูมากินเนาะอ่ลวกซีนกับเจียวเขียบขงโพมพี่น้องเนี่ยนะเจียวเขียบเนาะเป็นสูตรของบาตเตอร์ยัดเองมาบาดเขียวเขียบเนาะเจียวเขียบขมโพมือนตรงนี้ก็จะเป็นเปิ้งซีนนะทุกคนเนาะมันนี่ก็มกินคนเดียวทุกคนเนาะมันนี้กินคนเดียวเราเลยเนาะบาตเตอร์คนจะสู้คือเต่าเนาะทุกคนเนาะทำแหลกให้มันเนาะทุกคนเนาะลวกซีนมาก่อนเสร็ะมา คำนี้นๆโดยเฉพาะพีพอน้องเนะคำนี้เนาะอืมัอต้นนี้ก็จะเป็นผักกาดเนาะผักกาดก็จะมีหอมป้อมหอมบ,บัวหอมแตงเหมือนนะกันตลาดเลยทุกคนาะตลาดตะตลาดบ้านเนาะตลาดเนาะซีนครับเป็นซีนหัวเนาะทุคนนะทกคนเนาะมาเ,เ,เตือนเลือกเรียกมือนเดเลือกเรียกสวยแล้วก็เลยแยะตลาดคิดว่าอยากกินนั้นลวกชิ้นกับเกี๊ยวเบียรของโคง้ง ะะจะเจ็แซันกันเด้นนะนะอทุกคนเนอะอันนี้อยากใส่มือนะทุกคนเนาะปิง้งซีเนาะทุกคนเนาะตัวนี้เนาะเป็นปิ้งน้ำตก ตัวไน,นครัปีนำตกอ่ะทีมมันว่าสเสียบเอเอาปีนเองนี่อืมหอมกินอะไรกับค้าเนียวหอนๆเนี่ยกคน,น,นเนาะ แซกก่บกันเลยทุกคนเนาะมามาใส่กับข้าวเหนียวบ้างไหมรสสั่งมันจะเป็นังไหนูดชีนกับข้าวเหนียวอืมเข้ากันมันจะมีคว,มวามหอมกับชีสอากาศกินใส่กับข้าวเหนียวเลวยทุกคนครับหอม กับแกงกับม,มันยังไรเนาะเราเตอรเรื่องซื้อมันั่วเระทุกคนเนาะคิดหน้าคิดหน้าเราเจอที่ซื้อมางถั่วมาขนมกบเงอะนง่เ <c oughs> นะแซเบเนะเพั่น อืม <c oughs> จะเพียรขุมคนาีเพีวไปหรกขุมเอาเต้สิดสดอะไรได้ไปนรอกน คนในงานสดเนาะมาเลยอืมกาแฟตุมน้ำร้อนเกี่หโอ้กินคนเดียวแล้วทุกคนเนาะตัวนี้ก็จะเป็นมกแตงน้อยเนาะต้องจัดอะควรอันบาเต๋อสื่อความกับอัน ีนอก้ส่วนตัวน okay, ี้กจะเป็นเมนูท่านป่าเลาบัฟเฟอร์กินคนเดียวทุกคนไเห็ดลายกินคนเดียวยังไงกินบะเบอร์เนาะมาบิ่งกคนคารบีนสซๆทุกคนอืมสดๆนนวนมาเตอปีคนเดียวเนาะ หอมตัวน,นี้เองอ่ะตัวน,นี้ก็ที่เป็นเกี่ยวอันกินกับอันพันปลาของบาเตอร์เนาะตัวน,นี้ก็เป็นสูตรของบาเตอร์ให้เองนีนเน่เสียบโบเสียบบัวกันเนาะทุกคนเนาะสุดไฮสุดมันนะได้กินทำได้คลายมันให้ทุกคนบ้างเนาะทำง่ายๆเลยนะใส่กันสลับเอามือเลยเนาะพี่น้องเอามือเลยนี่เนาะอะ สร็แล้วนำมาเดือเราทุกคนเนาะวันนี้ก็จะเป็นเกียวเนาะที่วาา่าตากเกลือให้เองเนาะเสียบได้นี่ส,สูตรไพ่สูตรนั้นเนาะบอกว่ากันเนาะทุกคนเนาะอะอะสดอรเลยอือเจับไอ้เรืงนี้ค,คือรู้มาพอเมื่อนาทุกคนเนาะอือ